สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ก็อยู่กันใน map เป็นเกมซ่อนแอบนะครับ เป็นเกมซ่อนแอบยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูกันแต่ตอนนี้เหลือเวลาสองนาทีกว่า โอเค เรามาสำรวจ map เล่นๆกันก่อน มันเป็นหน้าล็อบบี้นะ อ่ะผมจะอธิบายคร่าวๆกัน ก็คือเนี่ยเห็นสมมติสมมตินะ สมมติอันนี้คือการซ่อนแอบแล้วนะ แล้วสมมติผมไปอยู่ตรงสีแดงแบบชิดแบบไปอยู่กับกอดแบบกอดมันเลยนะ เราก็จะกลายเป็นตัวสีแดงแบบกลมกลืนไปเลยเหมือนกับกิ้งก่าอะไรประมาณนั้นนะ เราอยู่กับสีขาวตัวเราก็จะกลายเป็นสีขาวโพลนครับ อยู่กับสีอะไรก็จะเป็นสีนั้นนะเออ ต่อกันผมก็เล่นไปแล้วตาหนึ่งแล้วก็รอดด้วยนะ นะ เรามาดูคนหา เออ มันจะมีฝ่ายคนหาด้วยนะ คือมันจะสุ่มให้เราเป็นคนหาหรือว่าคนแอบ คนหามันก็ต้องหาให้เจอ แมปมันก็กว้างให้ได้เลย แบบกว้างมากเลย เนี่ยดูดิ คนหาจะมีสองนะ คนซ่อนมีกี่คนวะ จำไม่ได้ แต่หลายคนอยู่คนซ่อน เอ้า ดูดิ แบบเนียนน่ะ เรายังมองไม่เห็นเลย คือมันเนียน มันจะกลมกลืนไปกับสีเลยอะ คนหาอีกคนหนึ่งอะ นี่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 ดูมันแอบดินี่ นี่ มันจะเป็นสีแบบนี้เลย อยู่กับสีแดงก็กลายเป็นสีแดง อยู่กับสีเขียวก็จะกลายเป็นสีเขียวอะไรประมาณนี้ นี่อันนี้สีม่วง อันนี้ก็สีเขียว ดูคนหาเลย จะหาเจอไหมเนาะ อีกสองวิหมดแล้ว โอเค คนพบเจ็ดคนใช่ไหม มา เราได้เล่นแล้ว มันเราก็รู้วิธีการเล่นแล้วนะ แต่สุ่มกันอีกทีว่าเราจะเป็นผู้แอบหรือผู้หา แต่สำหรับตัวผมแล้วผมอยากจะเป็นผู้แอบอะนะ ไม่อยากจะเป็นผู้หา อยากลุ้นอะ เราได้เป็นคนแอบเว้ย เนี่ย ตอนนั้นตอนที่ผมมาเล่นครั้งแรกเนี่ย ผมแอบอยู่ตรงนี้เลยเว้ย นี่เดี๋ยวผมแอบอยู่ตรงนี้เลย ตรงกองนะตลอดเลยเว้ย นี่เนียนปะ เหมือนมันจะเนียนนะ เพราะว่าคนหามันมองเราไม่เห็นแต่คนหาโดนขังเนี่ยไปเลยงั้นเราจะไปแอบไกลๆเลยใช่ปะ ฮึบ ฮึบ อีกสิบวิมันจะมาหาแล้วเฮ้ย โอเค หก อุ้ยแอบไงอะ ฮึบ มีตรงนี้แล้วกัน มันมาแล้วมาแล้ว โอ้ยมันวิ่งมาแล้ว เฮ้ย มันตรงมาแล้ว ขอให้ เอ้า เอ้า กู โอ้โห กูคนแรกเลยเนี่ย เฮ้ย เอาเอ้ย ไอ้นี่เนียน เอ้า เดินชนแล้วไม่ตายด้วย แล้วทำไมมันเห็นเราอ่ะ โอ้โห งั้นเรามาดูก็ได้ อ้าวไอ้นี่ <laughs> ไอ้นี่ไอ้นี่ซวยเลยมันมาชนแล้วก็ตายไปเลย ไหนคอยดูแบบคนแอบดิ อันนี้มันมาแอบไกลอยู่นะเอ้ยแต่มันมาแล้วนะ เอ้ยตายเลยเหรอ มันตัดอยู่ดีๆตัดมาเลยอ่ะ มันขึ้นไปฝั่งนู้นกันหมดแล้วนะ เฮ้ยเนียนอยู่นะ เนี่ยที่ผมว่าสีน้ำเงินน่ะเนียน เมื่อกี้ผมโดนคนแรกเลยโห แสดงไอ้พวกนี้มันเล่นแบบช่ำชองไงเล่นบ่อยอะไรเงี้ย อันนี้ใครวะเนี่ย เฮ้ยสีเขียวโคตรเนียนนะดูดิ ขนาดเมื่อกี้ผมว่าผมแดงแป๊ดเลยนะ จังโดนเลย โอเคหมดแล้วโอ้ได้เล่นแล้ว โอ้ย แบบนี้คนเยอะด้วย ถ้าได้เป็นผู้หาแล้ว งามไส้แน่นอน ฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันโอเค โอ้ไป ไปแอบไกลๆเถอะ ผมวิ่งแล้ว มันมีเวลานับถอยหลังอยู่ ยี่สิบวิกระโดดฮึบ แชบ เฮ้ยตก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  เราแย่แล้วเนี่ยเราแย่แล้ว เฮ้ยเราแย่แล้วเฮ้ย แปดเจ็ดหก กระโดดฮึบ ถือว่าไม่เนียนเลย ฮึบ เฮ้ยมันเนียนเหรอ มันมาแล้วอะดิ มันกำลังมา แล้วเรามาแบบอือหือที่เราไม่ไม่ดีเลย ลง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  อย่าเพิ่งมานะ ฮึบเฮ้ยสีม่วง โอ้โหดีอยู่สีม่วง โอเค มันจะเนียนจริงๆเหรอวะ ฮึบ เฮ้ยสีดำเนี่ยโอ้โหเนียนเลยเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ตรงนู้น โอ้โหมันอยู่ตรงนู้น อันนั้นใครวะเนี่ยโอ้ยใครไม่รู้กระโดดเต็มไปหมดเอ้ยผู้หาเฮ้ยมันมาโอ้โห มันเห็นได้ยังไง มันเห็นได้ยังไง โอ้โห อุตส่าห์คิดว่าเนียนแล้วน่ะ โอ้โหอันนี้แอบสีเขียวแอบอยู่ตรงใกล้ๆใกล้จุดเกิดเลยสีเขียว ยังมีคนเนียนอยู่ อันนี้แอบตรงอมยิ้ม อุ้ยมันมาแอบกันอยู่กันตรงนี้กันเต็มเลย อีกหนึ่งนาทีเองมันจะหาครบหรือเปล่ามาดูกัน อ้าวโดนไปแล้วสีเหลือง ตรงนี้มีอีกสองคน โอ้ยนี่สีดำ ดูท่าทางจะปลอดภัยนะสีดำ เพราะมันไปอยู่กันตรงอื่นหมด นู่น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  มีคนโดดหย่องหย่องอยู่ตรงกล่องนั่นใช่ไหม เฮ้ยมันเห็นนะเฮ้ยยืนไรโอ้โห เรียบร้อย หลังกล่องนมมีอ่ะเห็นแบบ มีจริงๆด้วยสีดำ มันมองไม่เห็นมันมองไม่เห็น เฮ้ยจะออกมาทำไมโอ้ยโอ้โหจบเลยเฮ้ยไม่ตาย เอ้ยไม่ตาย จะจูบกันอยู่แล้วจูบกันอยู่แล้วนั่นน่ะเอ้าไม่ตาย เอ้ยเป็นเป็นเป็นไปได้ยังไงอ่ะ มันอาจจะบั๊กนะ แต่อันนี้มันอาจจะเห็นแล้วแหละเอาตายแล้วอ้าว อ๋อบั๊กชัวร์อย่างนั้นนะเรียบร้อยครับสีดำ เหลือสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ตรงตรงกันข้าม น้ำเงินเนียนนะ เหมือนมันจะเห็นแล้วหรือเปล่าเหมือนมันเห็นแล้วนะ โอ้เรียบร้อย ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ตายนะก็โอเคนะท่านผู้ชมสำหรับแบบซ่อนหานะครับมันก็เป็นแบบซ่อนหาที่ หาห้องค่อนข้างจะนานแล้วแต่มันก็สนุกนะเออแต่ใครชอบแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม